Not shy, not me.
สวัสดีเพื่อนๆชาว Hell Yeah ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโคเรียหนึ่งศูนย์หนึ่งเย้
Hell yeah! Korea หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นไรเอ่ย
ฉันหยุดขำไม่ได้เลยอะคุณฟ้า
เพราะว่าวันนี้เรามาพร้อมกับดาราชื่อดังเหรอ เรามาพร้อมกับ
อ่ะ มาเรากลับมาแล้วกับตามคำเรียกร้องคุณไฟเนาะอันดับแรกวิกบ๊อบมาแล้วจ้า
พูดเลยว่าถ้าไม่ใช่เพื่อคุณผู้ชมทุกคนนะแบบไม่ยอมทำจริงๆ
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือไม่ชอบทำอะไรแบบนี้เลย รู้สึกว่าเป็นเรื่องแบบขายขำอะไรอย่างเงี้ยเออเราไม่ชอบแบบ
อืม ตลกเรื่องไกลตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่อืม
เออเราไม่ได้แบบมีวิกพร้อมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนี่ต้องแบบเออใครจะไปมีวิกบ๊อบอะ
ตลกเออ แล้วส่วนฉันล่ะ ยังไง
เธอเป็นอันนี้ไง เธอเป็นแบบว่าเออมีแคละมาฟะอ่าหล่อนเป็นแบบน้องหนูไม่น้องไม่ใจดีไงเด็กดอยใจดี
เออ เออมันก็ได้อยู่ป้ามันเกาหลีป้าอย่างเงี้ย
เกาหลีเกาหลีเกาหลีเหนือ
เฮ้ย
นี่
อืม ตอนออกกรมอืม
เท่านั้น
อ่ะกลับมาวันนี้
เป็นไปได้หรือเปล่าที่เราห่างหายกับคุณผู้ชมไปนานขนาดนี้
อืม
แล้วเราจะพลาดกับวงลูกสาวที่เรารักยิ่งได้อย่างไร
ใคร ใครคือลูกสาวเธอ
นี่ไงเธอดูทรงผมฉันเธอเดาไม่ออกเหรอ
เต่างอย
เลยเหรอ
เออ
ฉันคือจินตะเหรอ ฉันเป็นแม่จินเหรอฉันคือจินเหมือนกัน
อืมมาใคร จีนอะไร
รายูจิน เฮ้ยแห่งวง
ใครก่อน
ITZY
ITZY เออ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 นะเออนะเฮ้เอ้
เอ๊ะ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 
ได้อยู่
ก็คือเราสวมเราต้องวันนี้เราจะมาแบบ
วงนี้ได้อยู
สวมม่งกันนิดนึงไง
อืม อืม
โอเค
นี่
นั่นแหละก็คือวันนี้นาง comeback มา
นาง comeback
ใช่ ซึ่งจริงๆเราก็ปล่อย เอ็ม วี มาสักพักแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งมีเวลาว่างมาทำเนาะ ก็
อืม
รีบเลย เพราะว่าก่อนที่จะแบบไม่ทันการคุณเชน เพราะคนอื่นเขาแบบว่าเพลงนี้แบบแซ่บมาก
อย่าไปเชื่อเขาอืมอืม
อย่าไปเชื่อเขาเหรอเราจะกว่าเราจะได้ดูเองเหรอ
อืม จริง
นี่ฉันต้องแนะนำสมาชิกในวงให้เธอรู้จักไหม
ขออีกที เอาความจริงรู้จักวงนี้แต่ไม่รู้จักชื่อสักคนเออ
รู้จักวงนี้ สักคนเลย อ่ะโอเค ก็คือห้าคนก็จะมีโนยูจินใช่ไหม
อืม
เยจีใช่ไหมที่ตามหมวยหมวย
อืม เยจีที่ตึงๆขึ้นไปอย่างเงี้ย
อ่าพึงนวล
เออเพิงที่มีผมเออ
อ่าที่เป็นแบบอ่าไดเอย
ชื่ออย่างก็ของกันวะชื่ออย่างก็เยีจี
เยจ อาเยจ
กูกูคือเยจี
ี อื
อะเวจี
มโอเค ใช่ค่ะ ใช่ อ่ะคนที่สามแชรยอง
เออ อืม
อ่ะคนที่สี่
อืมแชระยองนี่อยู่ไกลอยู่นะ
อืม
มีทะเลนะ
ระยองฮิ
อืม
อืม
เร็วๆรำคาญเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ อ๋อ
มึงใส่ไปได้ยังไงเนี่ย
กูก็รำคาญมึงเหมือนกัน แล้วแกจะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อะ อะไรเออ อ่ะต่อเร็วๆเร็ว
โอเคคนที่สี่ใช่ไหมลีอาก็คือ
ๆลีอา
main vocal ใช่ไหมน้องที่หน้าเหมือนสล็อต
อืม
นึกออกไหม
เนาะเออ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 นึกออกนึกออก
ที่หน้าหวานหวานแล้วก็เป็นแบบ high note เบาๆกรุบอ่าล่าสุด
เออเอาอีกแล้ว ไปอีกแล้วอ่ะ
เราไม่มีหมวกไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เหมือนโปกอะไรก็
ไม่
มาคนที่ห้าก็คือมักเน่ของวงที่เขาได้
อ่ะคนที่ห้า มักเน่แปลว่าอย่างก่อน
น้องเล็ก
อ๋อน้องเล็กมักเน่
โอเคศัพท์ใหม่ประจำวันนี้คือคำว่ามักเน่มักเน่อ่ะ
มักเน่มักเน่มักหลายอืม
ชื่อยูนา
ยูนา
เออซึ่งได้ข่าวว่า comeback รอบนี้ชีแบบตัดหน้ามาเอยใดเอย
เออเหมือนเห็น teaser
เออมีความเป็นแบบ
ฉันนึกว่าคนใหม่เธอฉันนึกว่ามาจากไหนวะเออ
เลยเหรอนึกว่าเพิ่มมาอีกเหรอ
เออ
ก็คือดูมีความเป็น feel แบบว่าเป็นกระเลยน้อยใดเอย
เหรอเออแต่วงเนี้ยกันเลยมาก
เออนาง แต่นางเอเนจีนางมัน energy นางเลิศไงนางเป็น feel แบบสายแบบใส่เต็มใส่แรงสุดๆอะไรอย่างงี้เราแต่งตัวมาพร้อมขนาดนี้
อืม อืมอืมอ่ะก่อนไป ก่อนไปดูนะ
อืม
ช่วยบอกด้วยว่าคุณไฟสวยไม่สวยจากใจขอจากใจ
โอ้
แล้วช่วยบอกแล้วช่วยบอกฉันด้วยว่าอย่างเงี้ยรอดไม่รอดเลิกคราวหน้าฉันได้เลิกทำเอาดีๆเอาดีวันเนี้ยมาตลก
ย หล่อน เอาดีๆเอาดีๆ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบว่าทำให้ด้วยใจไง
เอออ่ะให้ให้ให้ด่า
ทำตามคำเรียกร้องทุกอย่างแล้วเนี่ยขออยากได้วิกบ๊อบก็ใส่มาแล้วเนี่ย
เออทุกอย่าง เออ
เออ
แต่เจ้าดีฉันไม่ได้โดนขออะไรนะอืม
รอบรอบนี้ขอคุณเชน
อะไร
แต่งตัวเหมือนฟุกกะล่อน
แรงมาก
ใครเห็นด้วยกดหนึ่งรอบหน้าให้รอบหน้าให้คุณเชน
ได้ ฟุกรอดคือน้องฉันนะฉันไฟหนวดอีนิดผมยาวอีนิดคือใช่
อย่างเงี้ย เออเอาบอกว่ารอบหน้าขอคุณเชนแต่งฟุกกะล่อนค่ะ
อืม
เจอกัน
อืม
ไปพร้อม
กับเพลงอะไรก่อน
กับเพลงที่มีชื่อว่า
อืม
Not Shy
เพลงเหมือนเจ๊แบลอย่างอี
ไม่ใช่ค่ะเหมือนเราวันนี้ค่ะ
อ่ะเหรอ
ไม่เหลือยางอายแล้วเรา
แต่เหลือยังโอม
ไม่มีแล้ว
เอา not shy not shy
รอน ก็คือหลังจากวันนี้ไม่มีแล้วนะนอกจาก Not Shy อ่ะไม่มีแล้ว HellYeah
อืม ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือชื่อแล้วสิ้นชื่อแล้ว
มันเหลือซากเหลือสี่แล้วเออ
อืมสิ้นชื่อแล้ว
กดอย่างก็พร้อมแล้ว ITZY กับเพลงที่ชื่อว่า Not Shy โอ้โห
Not อื
เพจมาก
มมันเดินแรงไปไหม
ข่าวว้องเบาๆเฮ้ย
ไอ้เต้าลีอาเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ยูนาแล้วนี่ลีอา
มีมีมีนำจับว่ะมีรางวัลนำจับ
เออ
เลีย
เออ ก็เลยน้อยมาก
มันแลตาใส่กันอย่าง
หุยเฟอร์โอ
เฮ้้ย
ย สวยนะ makeup ดืออะ หล่อนแบบแบรนด์เพชรแบบโบ้มากเลย
เธอเหมือนไทยทำกรุงเทพเลยอย่าง
ฮะ
ขอยังไง
นี่แกฉันเห็นไหมไม่เหมือนตรงไหน
เฮ้ยอันนี้เหมือนฉันเลยแน่
มัน มันมี story เบาๆอยู่นะ
ไป ตะกี้เหมือนอยู่กรุงเทพเธอเลยดิ
ว่าไปมันมี feel แบบว่าอันนี้อีกแล้วเนาะแบบเป็น
อะไร
vibe แบบ
คาวบอยคาวบอยอีกแล้ว
คาวบอยคาวบอยแหละอืม
เอเจ
หน้าตาดีนะ
เอ้ย
สวยจัง
ฉันชอบมาเดี๋ยวค่อยพูด
อืม เออเออเออเฮ้ยนางแอบมีผมสองสีข้างใน
แหง เฮ้ยน้ำมัดผมมาเต้ากันตัว
อุ้ยชอบฉันชอบกางเกงนะอ๋อที่เป็นโซ่โซ่อ่ะ
เฮ้ยผมก็ดี
เออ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 
แหง
สวยจัง เท่อะ beat แบบแปลกๆมากเลยนะเป็นดนตรีที่ไม่แบบเหมือนไม่เคยได้ยินจากนางเลยอ่ะ
แหงเนาะอีกอืม ฉันว่าการเรียงเพลงของนางอะ
เออเปลี่ยนไปใช่ไหม
แปลกแต่แต่ดีนะ
เสียงยูนาเนี่ยนะ อืมไป
มันตัวไข่มา มาปล้นมาปล้นนี่หรือเปล่า
มรถใครวะ โจรปล้นสวัสดิ์เหรอ
มาปล้น ไม่มาปล้นคนในในแบบ
มาช่วยหรือเปล่า
อ่ะเหรอ ฮั่น เฮ้ย
เออ
อุ้ยชุดดีว่ะ
เอ้ยท่าน่ารักอยู่นะ
เสียงอะไรวะเมื่อกี้
มือฉันเอง
<laughs>
โอ้ยชุดชุดดีกว่าในโปสเตอร์เยอะมากอะเอาจริง
กางเกงลายปริ้นอะไหวมากนะกางเกงยีนปริ้นอะ
อืม ตอนแรกดูนึกว่าจะแบบเยอะๆเข้าใจปะแต่ออกมาแล้วมันเต็มดีอะ
เออ อันเนี้ย
เอ้ยกางเกงระบายยีนนั้นแบบ
อ่ะแซงแล้ว เฮ้อ
คุณคุณ
แลบลิ้นใส่เพื่อนแถม
โอ้ยตาชมพูสวยจัง
ชุดคนนี้เหมือนผู้เลยอ่ะเธอ
สีส้มอ่ะ
เออ
ชุดผสมตู้เต้า
อืมแรงนะ
อืม น่ารักอ่ะ
เออ
เออ
คนนี้ได้รับบทผมนี้แทนแล้วเธอเธอ
ลีอาเออเปลี่ยนทรงไงทีดี
เฮ้อกำปืนตัว
เลยเหรอ
เออ
แล้วเราอ่ะเราต้องมีปืนไหม น่ารักอ่ะ
ว่าอีนี่มันงามเนาะ
อืม
อีนี่ว่ะคุณมาเตอร์
โห ยิงสุด
อาจจะเนอะเนอะเนอะใช่ปะ
โอ้ น่าใช่
เฮ้ย
วิพรฉันว่าดีนะ
เฮ้ย เธอ คนนี้ฉันนึกถึงคนหนึ่ง
ยูนาเหรอนึกถึงใคร
อืม นึกถึงวันนั้นเคอคนหนึ่งอะ
อ๋อ เออเออเออเหมือน leader ใช่ไหมเออเออจริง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 
เออ เฮ้ยกระโปรงกางเกงไหวมาก
ยังเป็นระบายเป็นชั้นชั้น
กางเกงก็ดีว่ะมีเฟดขึ้น
ชุดสวยอ่ะ ชุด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 
แหงมาก เฮ้ย
โอ้ แดนซ์เบรกเหรอ โชว์สิเออ
เฮ้ยเลิศ
อีก ไป
ชุดแบบชุดแบบเคปอมๆมาเถอะ
จริง ชุดเหมือนแบบ
เอ้ย
แฮ่แฮ่อย่าเนาะ
เออดึงอย่างกันอ่ะ เออ
ไปไหน ลงพื้นเหรอคืออะไรวะไงที่นางตามมา
อ๋อสมบัติ
อ๋อแล้วข้างล่างเป็นแบบน้ำแข็งเหรอเออ
เป็นหิมะแบบสุด คือเงาอีนั่นยังสวยเลยอะเมื่อกี้
ที่คอนทราสต์กันมาก หุ่นเหินนะ
เออ
ชุดนางยั่วมากอยู่นะนางน้องเล็กแต่ชุดนางยั่วมากเลยนะ
เออ
ฉันทำอะไรอ่ะกราฟฟิตี้ไปอีก
ฮั่น ฮั่น เฮ้ยเธอผมมันไหวว่ะอุ้ยแต่ตาหมดเลยจะมาฉีกหน้าฉัน
เงา
<laughs> เฮ้ย
โอ้ โอ้ยยิงมาเป็นปืนสี ข่าวนิ่งมา
ยังไงก่อน
โอ้ยรอบนี้นางเปลี่ยน center ด้วย
ลืมดูท่านจบแล้วเฮ้ยเป็นขนมเธอ
เป็นน้ำ
<laughs> เป็นหิวว่ะ เป็นหิวเหรอ
อาจจะเป็นชีวิตสาวไดเอยไงแบบไอดอลสาวที่แบบไม่ค่อยได้กินอะไรเงี้ยเนี่ย
อ๋อ แล้วสมบัติของนางที่แท้จริงก็คือการได้กินเงี้ยเหรอ
ก็คือการได้กินแบบหญิงสาวคนหนึ่งยังไง
เพลง
First impression
เพลงไม่ทันฟังไม่ทันว่ะเอาดีๆ
เลยเหรอ
คือรู้รู้แค่ท่อนฮุกอะฮุกกับติดหูมาก
นี่เหรอ
สักอย่าง อืมจะมีความรู้สึกว่าการเรียงเพลงของนางอะ
อืม
คือนางเรียงแบบมันไม่ใช่แบบว่า verse หนึ่งใช่ไหม pre-hook แล้วก็
บ้า
hook เนี่ยมันมันเหมือนสลับกันไปไปหมดเลยอะนึกออกปะ
อ๋อเหรอ เวลาฟังเนี่ยเหรอ
เอออืมเธอคิดว่าไงเพลง
มันคือรสชาติใหม่ของ ITZY
เฮ้ย
จริงๆ เธอ
อืม
ในขณะที่อ่ะสามเพลง title ที่นาง comeback มาตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึง comeback
อืม
นางจะถูกปรามาสไปเลยตลอดว่าออกเพลงมาแต่เพลงแนวเดิม
แนวเดิม อืม
อ่ะคือมันก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่า feel เดิมไหมก็
อ่าเข้าใจ
feel เดิมอะไรเงี้ย
ก็คือ peak แล้วก็ drop peak แล้วก็ drop อืม
อะไรอย่างนั้นซึ่งรู้สึกว่ารอบเนี้ยแปลกมากแปลกไปเลยแล้วมันให้กลิ่นของความเป็นแบบ
อืม
summer ที่แบบที่เรียกว่าปะถ้า summer วงอื่นมันอาจจะสดใส
สดใสอืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นอันนี้มันมีความแบบมันยังมีความเปรี้ยวจี๊ดอะ
เออเปรี้ยวจี๊ดว่ะอืม
เออมันคือเปรี้ยวจี๊ดในแบบของ ITZY แต่ว่ามันมัน shining มากขึ้น
อืม
มันไม่ได้ดูเป็นแบบเป็นสาวแก่นๆแล้วแต่รอบนี้มันมาเป็นแบบฉันโตเป็นสาวแล้วแล้วฉันพร้อมที่จะแบบฉันไม่อายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอืมซึ่งเพลงเหรอฉันฉันชอบนะ
อืม เฮ้ ย อืม
โดยส่วนตัวฉันชอบมากเลยฉันรู้สึกว่าเออมันมีท่อนที่
ฉันก็ชอบฉันก็ชอบ
catchy อยู่ตามสไตล์ของ
อืม
ITZY อยู่แล้วที่มันจะแบบเป็นคำคำเป็นเออ
เป็นคำคำแล้วก็เป็นเป็นดอกไปเออ
เออแล้วก็เป็นเออเป็นดอกซึ่งรู้สึกว่ามันมันโอเคอ่ะมันติดหูแล้วก็แปลกใหม่นิดนึง
อืม
ในแง่ของอย่างที่บอกว่าเมื่อเทียบกับตัวเพลงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อเทียบกับกับวงที่
อืม
comeback ในช่วงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกมันให้รสชาติที่แปลกใหม่ให้สัมผัสที่ไม่เหมือนใคร
อืม อืม อืมแต่ฉันแต่ฉันคาดหวังหนึ่งอย่าง
เออฟังแล้วจำได้ ว่า
ว่าเบรกแดนน่ะ จะต้องว้าว
จะยิ่งกว่านี้เหรอ หล่อนนางไม่โชว์นางไม่โชว์
แต่ฉันไม่เห็นไง เราจะไปโชว์บน stage
ฉันว่า stage มันเยี่ยวเยี่ยวมากแบบแพมเพิร์ดขี้แตก
อืม แต่ปกตินะพวกพวกแบบเบรกแดนของแต่ละเพลงที่ผ่านมาของนางอ่ะ
อืม
มันจะแบบ ว้าวมันจะว้าวมากเออ
คือมันโชว์มันโชว์ตั้งแต่ใน เอ็ม วีแล้วจริงจริงจริงมันแล้วมันมีมันท่ายากด้วย
แต่อาจจะมีแต่ไม่เห็นไงมันจะมีช่วงหายไป drop หนึ่งแล้วอาจจะกลับมาเป็นเบรกแดนใช่ไหมที่เป็นเปลี่ยนเป็นชุดขาวอ่ะน่าจะอันนั้นน่าจะตอนนั้นปะ
จริง ใช่ อืมก็น่าจะอันนั้นก็น่าจะแรงอยู่แหละเอาจริงๆน่าจะแบบพร้อมพร้อมแรงพร้อมแรงอยู่
อืม อืม ในส่วนของ เอ็ม วี
ประทับใจแฟชั่นมาก
อาแฟชั่นให้
ฉันรู้สึกว่า
ชอบ
คือเอาจริงๆตอนเห็นโปสเตอร์ครั้งแรกฉันคิดว่ามันเยอะเกินไปสำหรับวงนี้คือฉันมีความรู้สึกว่าวงเนี้ยจะมีความแบบ
อืม
carry อะไรบางอย่างไม่อยู่อะ
อืม
อย่างเช่นพอถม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 เข้าไปแล้วแล้วมันจะรู้สึกว่าเกินอะ
อืม อืม ด่าใคร
หึ
บ้าใคร บ้าฉันหรือเปล่าตอนนี้
ไม่ว่า
<laughs> ถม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 เหมือนกัน
อ๋อโอเคกำลังอินอยู่
เอาต่อต่อต่อเอา
เออนั่นแหละแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่ารอบนี้นางเปลี่ยนสไตลิสต์หรือเปล่า
อืม
แต่รู้สึกว่ามันเป็นการทดลองที่ดีกับสาวๆ
อืมเออฉันฉันชอบนะ
มันเป็นการ มันเป็นการถมที่กำลังดีอ่ะแบบมันมันเยอะแหละแต่มันเยอะแบบพอมาอยู่รวมกันห้าคนแล้วมันแบบ คออย่า
อืมอืม
แล้วยิ่ง background คือข้างหลังคืออะไรทะเลทรายแบบความแห
เออแห้้งๆ
งๆอะไรเงี้ย
แล้วก็เจอสีสดใสเข้าไปมันดูแบบว่าสดชื่นอ่ะอืม
พอเจอแบบ เออ เออเห็นไหมนึกออกไหมมันเป็นรสชาติของความแบบแล้วมันไม่ได้เป็นแค่แบบสีสดใสอย่างเดียวมันมีความ luxury บางอย่างที่มันแบบ
เออ โอ้เธอเธอดูยี่ห้อต่างๆเออ
เออหูต่างหูชาแนลอะไรอย่างเงี้ยไดเอยมันแบบ
อืม
มันว้าวอ่ะแล้วรู้สึกว่าแฟชั่นมันแบบน่าสนใจ
เนื้อเรื่องล่ะ
รู้อยากรู้เลยว่าแต่ละลุคที่จะขึ้นบนเวทีบน stage จะเป็นยังไงบ้าง
เออฉันติดหนึ่งอย่างฉันฉันคิดว่าชุดขาวเหมือนมอเตอร์โชว์ไปนิดนึง
ก็นิดนึงจริงเหมือนเหมือนเหมือนเชียร์ลีดเดอร์ปลอมๆ
อืม เออเหมือนชีปลอมๆหรือว่าเหมือนแบบมอเตอร์โชว์ที่แบบ
เออ ไม่แล้วด้วยความที่อยู่อยู่ดีๆคืออยู่ดีเรากำลังว้าวกับความลาย
มาแต่ละคน
print การเล่นลาย
เออ
ลายชนลายบูทครึ่งแข้งทุกคนหรือความเลื่อมอะไรเงี้ยแล้วมันจะชุดขาวที่ปักเพชรตลอดมันจะมีความแบบ
อืม เออ
เออ
เออมอเตอร์โชว์อ่ะเออ
เอย เอ้ย เจ วาย พี แกงอีกแล้วหรือเปล่าเจ
เออ
วาย พี แกงอีกแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อ่าเนื้อเนื้อหาเนื้อหา
แต่ก็ดี
ขับรถโตอย่างวะโฮ แล้วก็ไปปาดหน้าเปิ้ล
อ่ะหล่อนว่าไง
แล้วก็ยิงบ้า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 ง
อ่ะหล่อนว่าไงกัน
แล้วก็เปิดลงมาปุ๊บเจอขนมเธอเธอว่าอย่างใดอ่ะเออ
อืม <laughs> สำหรับฉันเหรอ
อืม
ฉันว่ามันคือการไล่ล่า
อืมแล้วล่ะหาขนม
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันคือการ
อืม
มันคือการต่อสู้กับกับอะไรบางอย่างอะอย่างเช่นถ้าสมมติเราแทนตัวว่ารถคันนี้คือกลุ่มของสาวๆคือตัววงของสาวๆอะนางกำลัง chasing เออ
อืม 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 จะแซง แซงคนอื่นเฮ้ยจะไปอีกแล้ว
คือนางกำลังจะบอกว่า
<laughs> เอาต่อ เอา
หายไปก่อนหนึ่งสองสามโอเคฉันคิดว่ามันคือการไล่ล่าซึ่งมันอาจจะเปรียบได้ว่า
อืม
รถคันข้างหน้าคืออาจจะเป็นตัวตัวเองในอดีต
อืม
ก็ได้หรือจะเป็น
เออ คนอื่น
คนอื่นก็ได้
เราจะแซงไป
อาจจะเป็นผู้ชายที่นางชอบหรือที่นางรักอะไรเงี้ย
เออมันเปรียบได้หลายอย่าง
แต่วันนี้คือเหมือนกับฉันฉันไม่ยอมเป็นแบบคนที่จะยืนตามหลังเธอแล้วอะไรเงี้ย
เออ ใช่ฉันแซงแล้วฉันก็ยิง
ซึ่งซึ่งเอาจริงๆถ้าถ้าอ่ะถ้าดูในแง่ของความเป็นเฟมินิสต์อย่างเงี้ยหล่อนมันมีความว้าวอยู่นะ
อืม เออว้าว
มันคือกลุ่มผู้หญิงห้าคนที่มาพร้อมกับภาพลักษณ์ใหม่
อืม
ลุคใหม่แล้วก็ที่สำคัญคือถือปืนอ่ะ
อืม
คือมันมีความแบบฉันไม่กลัวใครแล้วฉันพร้อมที่จะสู้ฉันพร้อมที่จะเอาชนะทุกอย่างและที่สำคัญแบบยิ่งซีน
เออ
drift รถเหรอแบบ
เออ
อิชอย่างเงี้ยแล้วก็พุ่งมาบังหน้าแล้วก็
ปึ้งแล้วก็เดินกำจกปืนลงมาเลยเออ
เออแล้วซึ่งคือเหมือนกับแทนที่ว่ามันจะเป็นฆ่าเขาหรือนึกออกไหมแบบทำลายรถนั้นว่าเป็นศัตรูหรืออะไร
แต่กลายเป็นว่าปลาสีสันปลาอะไรเงี้ยเหรอเป็นยิงเป็นสีออกไปอะไรเงี้ย
เออ แล้วสุดท้ายคืออะไรมันลงไปเจอกับ โอเอซิสอะ
เออ
เจอกับความสุขเจอกับอะไรบางอย่างที่มันที่มันเติมเต็มในตัวเขาอะจากความแห้งแล้งก็เจอความเย็นหรือความแบบ
อืม อืม
อย่างที่ฉันบอกว่าบางทีมันจะเปรียบเทียบกับความเป็นไอดอลอะที่มันจะต้องสู้กับแบบนึกออกปะ
เออ ฉันต้องอด
ความสุขของผู้หญิงอะมันก็แค่
คือการได้กินขนมเหรอ
อาจจะแค่ได้กินของอร่อยอร่อยการได้แต่งหน้าสวยๆแต่งตัวสวยๆอะไรเงี้ยแต่การที่
อื ม
นึกออกปะมันคือเหมือนแค่เนี้ยมันก็ได้เติมเต็มความสุขความอะไรของของตัวเองแล้วโดยที่
อืม
โดยที่ไม่ต้องการคนอื่นแล้วอะเราสามารถที่จะไขว่คว้าแล้วก็คว้ามันมาได้ด้วยตัวของเราเอง
อืม อืมเอ็ม
อะไรอย่างเงี้ย
เอ็มวีสี่นาทีอีไฟอูไปแปดนาที
<laughs> เลยเหรอ
เรามาดูแต่ละฉากไว้เออแต่ฉันขอชมหนึ่งอย่างฉันชอบ
ซีนที่ชอบเหรอ
การย้อมสีฟิล์ม เป็นงานฟิล์ม
อื ม เอาจริงๆมันดีตั้งแต่ art di ปะ
อืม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 
เอาโปสเตอร์ความแค่แบบว่าขึ้น Not Shy มาแล้วเป็นสีเหลือง
เออ
แล้วด้วยความที่แบบใช้ฟอนต์ใช้อะไรเงี้ยฉันรู้สึกว่า
อืม
รอบนี้คือเหมือนนางใส่ใจอะ
ใช่ทั้งพ็อปทั้งอะไรที่มันแปะอะมันเหมือนมันมี
เออ คือรู้สึกว่าจริงๆนะคือรู้สึกเลยว่าเป็นก้าวก้าวกระโดดแบบอ่ะเป็นก้าวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆของ
อืม
ITZY เลยว่านี่คือการปักหมุดแล้วว่าหลังจากนี้ไปคือไม่แผ่วไปกว่านี้แล้วอะ
อืม ไม่แผ่ว
ลงไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะมันขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกแล้วจริงๆ
ปัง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 อืม อ่ะมาดูแต่ละฉากไหม
อืม เริ่ม
แต่ละซีนนะเบาๆอ่ะตรงนี้อยู่บนสะพานลอยกรุงเทพ
<laughs> เออแล้วตอนแรกฉันนึกว่าฉันนึกว่าเป็นลีอาแล้วฉันก็แบบเฮ้ยสรุปคือยูนาคือเปิดด้วยน้องเล็กซึ่งเปืรี้ยวมาก
อ ม แต่ชุดนี้สวยมากเลยนะ
สวยชอบโบส
อืม
ใครจะใส่ได้ก่อน
เพจ
ฮะกาเตลมาฮะ
แห
เนี่ยแล้วก็เป็นประกาศจับเหรอ
ง เออ
เนี่ยหรือจริงๆนะคือโจร
อืม ก็น่าก็นี่ไงก็นางโดนจับเนี่ยจริงๆแล้วคือโจร
ก็ จริงๆแล้วนั่นคือโจรเหรอแล้วนางก็หนีตำรวจเหรอ
คือโจรแหละเออ เออง่าว
หรือนางมาปล้นสมบัติ
มันคือมันเป็นโจรเพราะมันโดนประกาศจับนี่ไงแล้วมันก็ไปหนีไปไปไปบุกแบบไปปล้นรถตำรวจอีกทีนึงอะไรอย่างนี้เหรอเออ
หรอหรอหรอไม่นางไล่ตามรถสมบัติหรือเปล่า
อืมนั่นแหละอืม
ก็แต่เอาจริงๆ ถ้าสมมติเป็นโจรหล่อนอาจจะแบบอยากปิดหน้าปิดตาเลยก็ได้นะ อันนี้คือโชว์หน้าแบบบ้างใส่เพชรแบบอย่า
ก็คือ ก็คือโจรโควิดอืมก็คือใส่หน้ากากอืม ต่อ
ก็ดีอยู
บี่ปากแหงไปแหงมากอืม
บีปากเลยแบบว่าสีชุดสีใดสีเอยเป็นซีนแบบเหมือนแบบโอเชียนอะเวลาดูโอเชียนเอทอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นซีนแบบเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไป เออเอาเชนเอทเออ แบบรวมพลังการเบาๆ
เออ อ่ะ
อันเนี้ยคือสุดปัง
บ้าง บ้างเนี่ยถ้าฉันมีแหวนฉันก็เหมือนแล้วเนี่ย
ใส่เกียร์แล้วค่ะ
อืม เนี่ยเลิศนะแล้วก็ขับรถตัวไปเลย
ไป เออนางใส่ตาคนละสีด้วยนะไม่แกะ เนี่ยคนเนี้ย
อ่ะฮะ อ๋อเหรอเยจีเหรอ
เออ
feel วันนี้ปะฮาร์ลีควินไง
เออแม่
อาจจะให้ feel ที่แบบว่าเป็นแบบ villain เบาๆเออ
โจโจรอ่ะนะ เออ
ชอบความใช้สร้อยลูกปัดอยู่นะแล้วผสมกับเพชรเอยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
แลบลิ้นใส่เพื่อนอ่ะเนี่ย
มันทำให้แพงแบบไม่แพงนี้ มันคือรถตำรวจจริงเหรอ หรือรถตำรวจสมัยก่อนมันเป็นงี้
มาโห
ใช่ปะที่มันเป็นแบบปิดเออที่มันเป็นปิดข้างหลังอะ
รถจับนักโทษอะไรอย่างงี้ปะ อะไรก่อนพันแขนนะเออ
เสียงอะไรเนี่ย อ๋อแล้วนั่นก็โดนปล้นแทน
อ๋อแต่จอดรถไว้คือผู้ใจนะเธอตะเกีย
<laughs>
รถงามตัวอะ
ก็ปล้นไปแล้วไง
แต่บูธไหวทุกคนเธอ
จริง แต่ตอนแรกตอนเป็นภาพแบบไม่ชอบอะแต่พอมาเป็นภาพเคลื่อนไหวอะดี เพราะนางเต้นแรงกันมากอะมันเลยแบบมันมันทะลุชุดออกมาได้อะ
เต้นใช่ไหมว่าเลยเธอสุดปังอยู่แล้ว
เออ จริง
มาแล้ว มาเตอร์โชว์
สุนารีราชสีมาหนึ่ง
ถูกต้อง
อ๋อคือพอนางมาดูว่าของที่ขนมาคืออะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อแล้วเราก็มาเปิดดูอ่ะ
อันนี้คือที่ซ่อนสมบัตินางว่าเอาดีๆ
เออ
ไป
เงาไปได้ยังงามมาเถอะ คนเนี้ย ดูดิ
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร ทำการบ้าน
จำไม่ได้ละ
ห้า
น้อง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 มังกร
ยอ <laughs> น้องยอน้องยอยออะไร
ยออะไรอ่ะ
ยาย่าหญิง
เดี๋ยวก่อนอะไร
เยจีไง
อ๋อเยจี
หย่อนจำไม่ได้อ่ะ
น้องมังกร
นั่นแน่
อืม
หยิบปืนแล้ว
ยังไงอ่ะดูซิขึ้นช่ออย่างไร
แต่ซีนจบยังไงก็ต้องแบบมงเนาะ <laughs> กูเอียกูเอีย
เออแม่ อะไรนี้เอาหนึ่งช็อตปัว
ยังไง
ก็เบาๆกลับมาให้หายคิดถึงหนึ่งกลุ่ม อาจจะวันนี้อาจจะไม่ได้ตลกมากให้ตลกชุดไปก่อนอืม
ตลกสุดไม่ไข่ลุกเหรอตลกลุกเหรอ
ตลกตลกวันนี้ตลก
ไม่ตลกแล้วไข่สวยตลอด
เออ
ก็ถือว่ามาตามคำเรียกร้องแล้วนะทุกคนสำหรับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิกบ็อบเองก็ตาม
อืม หรือว่าอีจีก็ตามจริง
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าดีนะเพลงดีชอบคิดว่าน่าจะกลับไปฟังอีกหลายๆรอบเลย
ๆอืมฉันอยากดู stage มาก
อืมจริง
แต่
แต่
อ่า
<laughs> ไม่ ไม่พูดดีกว่า
เออไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า
มันแบบชนะพร้อมกันแล้ว
<laughs> ไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าอืม
อ้าวไปแล้วอืม
ก็เดี๋ยว สัญญาว่าจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด
เออมีเพลงอะไรที่ค้างๆอยู่เดี๋ยวมาเคลียร์ให้ด้วยเออ
จริงตอนนี้ list ประมาณแบบว่าเอิ่มสามร้อยหน้ากระดาษ
จริงอืมก็คือเพลงสมัยตอนอ่าซูเปอร์จูเนียร์แรกๆออกเลยอะหรือว่าสมัยเออ
อืมแค่นั้นแหละ อืม โอเคโอเค sorry sorry แล้วว่า react sorry sorry หน่อยนะ
เออ sorry sorry ที่มี คน sorry หน่อยค่ะว่าเออ
<laughs> react wonder girl nobody หน่อยค่ะ
เอออย่างเงี้ยอืม
เจอเลย
อืมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 ง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาเรามีคลิปเนาะ
อือหือ
จะได้เข้ามาดูทันทีเนาะ
ใช่เลยที่สำคัญใครมีคอมเมนต์อะไรมีข้อ
อ่ะ
request อะไรหรือว่าอย่างที่บอกถ้าอยากให้คุณเชนแต่งหญิงฟุกกะล่อน
ง้าว
อย่าลืมติดแฮชแท็กมาด้วยที่
ไม่ต้อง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 ไปใส่ฉัน
HellYeah underscore reaction นะคะ
ง้าว
เพราะฉะนั้นคลิปหน้าเจอกันคุณเชนแต่งหญิงฟุกกะล่อน
อ้าว no no
วันนี้ลาไปแล้วสำหรับ HellYeah ใช่สำหรับ HellYeah Korea หนึ่งศูนย์หนึ่งไปแล้วจ้า
คอเรียหนึ่งศูนย์หนึ่งไปบาย
Not shy,
โอ้บูบูบู
Not shy, not shy,
<laughs>
Not shy.